สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณย้อนอดีตไปกับน้องเมม วันนี้มีอดีต ขอพาเราย้อนเวลาไปทำความรู้จักกับการก่อตั้งวันสำคัญที่มีความหมายกับการทำงานของสื่อมวลชนทั่วโลกค่ะ วันนี้มีอดีต เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 1991 ได้มีการประกาศให้เป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก โดยสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เพื่อรำลึกถึงการต่อสู้เพื่อเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และการทำงานของสื่อมวลชนในทั่วโลก รวมถึงการสร้างความตระหนักถึงการคุกคามต่อเสรีภาพของสื่อที่ยังคงมีอยู่ในหลายประเทศ การประกาศวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกทำให้เราเห็นความสำคัญของการรักษาเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และการทำงานของสื่อมวลชนในทุกวันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถขาดได้ในสังคมประชาธิปไตย ปัจจุบันยังคงมีการต่อสู้ในหลายประเทศ เพื่อให้สื่อมวลชนได้ทำงานอย่างเสรี และปราศจากการถูกกดขี่ รู้อดีตต่อยอดอนาคต เพราะการเคารพเสรีภาพคือพื้นฐานสำคัญในการสร้างสังคมที่ยุติธรรม ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามวันนี้มีอดีตไว้นะคะ น้องเมมมีเรื่องราวสนุกๆอีกเพียบ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ